เหมือนแบบว่ามีเรื่องเอะอะนิดหน่อยเราก็ยิงเขา
โอ้โห
ยิงเลยคือว่าไม่เราไม่มานั่งเถียงไม่นั่งมาสาธยายคือว่าเอะอะแบบขับรถปาดหน้านี้หน่อยเถียงกันนิดหน่อยผมยิงเลย
แม่ผมก็ห้ามแม่ผมก็ผลักผมปุ้มทีนี้ผมก็ผลักแม่แล้วคือชั่วโมงนั้นผมพูดตรงนะผมแทบจะหยิบอาวุธด้วย
เงิน5 บาทน่ะเอาใช่ไหมโค้กใช่ไหม ผมฟันใช่คนนั้นทุกวันนี้ยังอยู่ห้อง ICU เลยทุกวันนี้พิการเลย
คือพระองคุลิมานเถระเนี่ยเป็นต้นแบบต้นฉบับแห่งการที่ใครก็แล้วแต่ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือเป็นต้นแบบต้นฉบับแห่งโจรกลับใจ
เอ้า โอ้โหว่าจะมาเอ็กรั่วเลย
รถนั่งติดชิบหายเลย
รถติดอะไรรอตาย
รถติดจริง
ติดตรงไอ้เนี่ยติดตรงทางเข้ามา
ไหว้พระก่อนไหว้พระก่อนนี่
ไม่เดี๋ยวก่อนนึกยังไงเนี่ยชวนมาไหว้พระ
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
มีอย่างนี้ด้วยเว้ย
เอาดอกไม้ก่อน
อ๋อนี่ไหว้หลวงพ่อ
ไหว้หลวงพ่อ อ่ะไป
รอนานไหมเนี่ย
ไม่นานเท่าไหร่ดูเหงื่อดิ
รถติด
รถติดมันติดจริงๆ
โอ้โหนี่ โอ้ยที่เรากลับไหว้นี่คือหลวงพ่อพูนถูกไหม
นี่คือสังขารหลวงพ่อพูน
ซึ่งไม่เน่า
ไม่เน่าไม่เปื่อยไม่เสีย
มาครั้งแรกเลยเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดไผ่ล้อมกันผมมาเป็นศิษย์เก่าที่นี่ผมมาบวชมาเรียนรู้ในการใช้ชีวิตเรื่องธรรมะเรื่องอะไรหลายๆอย่างจากพี่น้ำฝนเขาแปลกใจไหม
แปลกใจดิ
ชวนมาที่นี่
ใช่เพราะว่า
วัดแถวบ้านเราก็มีนะ
แถวกรุงเทพก็ได้ไงอะไรก็ได้ไง
ก็อยากให้มาที่นี่อยากให้เพราะว่ามีอะไรดีหลายๆอย่าง
เฮ้ยเดี๋ยว พิธีหล่อทองพระองคุลิมาน
เฉียบตาถึง
ใช่ไหม แต่ยังไม่หล่อด้วยวันที่12นี่
พิธีหล่อทององคุลิมานเถระที่พามาเนี่ยคือว่าหลวงพี่น้ำฝนเนี่ยกำลังจะสร้างองคุลิมานองค์ใหญ่ซึ่งเป็นที่แรกแล้วก็ที่เดียวในโลกซึ่งไม่มีใครทำ
ใช่เพราะว่าไม่เคยเห็น
ไม่เห็นนะ
เพราะไม่เคยนะที่แบบว่าไปไหว้องคุลิมานวัดนั้นวัดนี้ไม่เคยมีใครพูดนะ
แล้วเคยสงสัยไหมว่าองคุลิมานคืออะไร
ก็พอรู้แหละแต่คือว่าก็รู้
ไม่ละเอียด
รู้ไม่ถึงขนาดว่าแบบที่มาที่ไปเขาอะไรยังไงแต่รู้ที่ว่าเขาเนี่ย
ตัดนิ้วคน
ทำชั่วตัดนิ้วคนเป็นอะไรนะให้พันนิ้วอะไรนะ
อันนี้คือสิ่งที่พวกแกไม่รู้แล้วก็สิ่งที่คนอื่นไม่รู้ด้วยแต่บางสิ่งอ่ะผมรู้ผมเลยอยากให้เพื่อนๆอ่ะมาที่นี่เพื่อที่เราจะมารู้รายละเอียดขององคุลิมานกันว่าเป็นยังไงทำไมผมถึงมาที่นี่เพราะพวกเราเนี่ยประวัติเนี่ยเหมือนองคุลิมานเลย
ถ้าเปรียบเทียบอ่ะเคยคิดนะ
ประวัติเหมือนเลยประวัติเหมือนองคุลิมานเลย
คือเราเนี่ยก็คือเลวเหมือนกันนะ
ใช่รายละเอียดฟังนะมันมากผมถึงบอกไงว่าก่อนที่เขาจะเป็นอรหันต์เนี่ยเขาเป็นคนที่ เลวมาก่อนคือว่าเขาฆ่าคนทำทุกอย่างเปรียบเหมือนอย่างพวกเรายุคนี้
เอางี้ว่าเอาเรื่องแอลเดี๋ยวเรื่องเคยเลวเดี๋ยวหาที่นั่งคุยดีกว่ามา
อ่ะได้
เรื่องเคยเลว
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า
เอาแบบเลวสุดๆของแต่ละคนเลยนะ
ได้
โอเคมา อ่ะเราเริ่มจากแอลกันดีกว่าไอเรื่องที่แบบว่าพฤติกรรมอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับว่าไปผูกพันเกี่ยวอะไรที่แบบว่ามองว่าแม่งเหมือนองคุลิมาล อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยดิ
เมื่อก่อนอะตอนผมเด็กๆใช่ไหมผมก็อยากมีชื่ออยากเด่นอยากดังอะ
อืม
เพราะว่าผมโตมาในสังคมที่มันเป็นแบบนี้ผมก็ดูตามแบบรุ่นพี่เอาซึ่งตอนนั้นเราไม่มีความคิดหรอกใช่ปะล่ะความคิดเราต้องเด็กใครเอาบอกดิมีปะล่ะความคิดไม่มีใครมีหรอกความคิดใช่ปะล่ะเราก็เดินตามรอยรุ่นพี่เรา
อืม ไม่มี อืม
รุ่นพี่เราทำอะไรเราก็ทำ
อืม
ยิงเขาเราก็ยิง
อืม
ปล้นเขาเราก็ปล้นคือว่าเราแกะรอยมาจากศูนย์หนึ่งเลยเพราะว่าเราอยากมีชื่อเสียงบ้าง
ครับ อืม อืม
อยากเป็นแบบว่าที่น้ำหน้าถือตาบ้าง
คือการที่พี่พวกพี่แม่งทำอย่างเงี้ยแม่งมีคนยอมรับเขา
ใช่
เราก็เลยยึดตัวอย่างตรงนั้น
ใช่แต่เราตอนนั้นมันยังเด็กเกินกว่าที่เราจะคิดไงว่ามันคือสิ่งที่ผิด
อ่า
เข้าใจไหม
อ่า
เราก็ทำตามแบบเขาอีกทีหนึ่ง
อืม
เหมือนแบบว่ามีเรื่องเอะอะนิดหน่อยเราก็ยิงเขา
โอ้โห
ยิงเลยคือว่าไม่เราไม่มานั่งเถียงไม่นั่งมาสาธยายคือว่าเอะอะแบบขับรถปาดหน้านี้หน่อยเถียงอันนี้หน่อยผมยิงเลย
คือไม่ต้องถามว่ามึงผิดหรือกูถูก
ไม่ต้องถามคือว่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเลยมึงยิงกูก็ยิงมึงฟันกูก็ฟัน
อืม อืม เออ อืม
ตามล่าเขาบ้างอะไรบ้างปล้นบ้างปล้นบางทีเราไปปล้นแบบบางทีเราไปพลาดไปเจอคนดีอ่ะ
อืมยังไงอย่างยังไงอย่างเช่น
เข้าใจป่ะพอไปเจอคนดีเหมือนแบบว่าบางทีอ่ะ เรารู้ว่าขายยามันขายเหมือนกันเมื่อก่อนอ่ะถูกป่ะคนขายคนเสพเหมือนกันแต่เราไม่รู้สภาวะหรือว่ารู้เบื้องหลังเขาหรอกว่าสิ่งที่เขาทำเขาทำทำไม
อืม เขาทำเพื่ออะไร
เขาทำเพื่ออะไรเพื่อหนึ่งเลี้ยงครอบครัว
อืม อ่า
หาเลี้ยงชีพตัวเองหรือว่าอะไรแต่คือว่าเรามองว่าเขาก็ขายยาเหมือนกับเราเพราะว่า
อืม
เราไม่สนว่า
เมื่อก่อน ย้อนไปตอนเด็ก
เราไม่มีความคิดไง
เราไม่มีความคิดก็
เนี่ยผิด
เออ
คือว่าใช่
กูไม่รู้อ่ะมันมีกูจะเอาอ่ะ
อืม
ใช่ เรามองไม่ออกเรามองไม่ออกว่าตอนนั้นน่ะอันไหนถูกอันไหนผิดมึงขายยากูอยากได้ของมึงเนี่ยเป็นตรรกะไงเราอยากได้ของเขาใช่ไหมเราก็เข้าไปปล้นเขาเข้าไปปล้นเขาอ่ะมันไม่เท่าไหร่หรอกมันลงไม้ลงมือกันมีเว็บหนึ่งที่ยังติดสมองผมแล้วก็ยังติดตาอยู่คือวันนั้นเข้าไปแต่ช่วงว่าเขาจะฟันผมเหมือนกันนะ
อืม อ่า อ่า อ่า
เขาก็จะฟันผมเหมือนกันผมก็เลยฟักปืนยิงเขาแต่ยิงเขาเสร็จปุ๊บตอนนี้มันมีเว็บหนึ่งที่ผมไม่ตัดสินใจเหนียวไกลอ่ะผมเหนียวไปแล้วแต่คือว่าเหนียวไม่หมดโม่
อืม
ผมกดไปแล้วปั้ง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 แล้วช่วงว่าเขาล้มใช่ไหมแกเชื่อไหมว่าตอนนั้นอ่ะ
คือโดนทุกนัด
โดนไปเม็ดเดียว
อืมอืม
แล้วตอนนี้เขาลากขาเขาลากอ่ะพอขาเขาลากเสร็จปุ๊บผมเอาปืนจ่อเขาเงี้ยเชื่อป่ะแม่งมีแว็บหนึ่งที่เข้ามาเหมือนแบบว่าเอ๊ะทำไมกูต้องทำขนาดนี้ด้วยวะผมก็เลยแบบว่าลดปืนลงแล้วก็หยิบยาออก
อืม
พอกลับมาที่บ้านเสร็จปุ๊บคือผมเริ่มมีความคิดอะเริ่มมีความคิดนิดๆหน่อยๆเหมือนแบบว่าเฮ้ยเราทำเกินไปหรือเปล่าวะทำไมเราถึงต้องทำขนาดนี้เพื่อยาแค่นี้ยา10
เออ
เม็ด20 เม็ดนะ
โอ้โห
เพื่อยาแค่นี้เงินแค่นี้เราทำทำไมเราเหมือนมาทบทวนอะแต่ถามว่าเราคิดได้ไหมเราคิดไม่ได้หรอกเราคิดไม่ได้เพราะว่าเราอะมันเป็นตรรกะของใต้จิตสำนึกเราไงมัน
อืม ไม่ได้
เราต้องการจะเอาอ่ะ
อืม อืม
ใช่เพราะว่าเรา
ความโลภ
ใช่กลัวเขาต่อสู้เรากลัวเขาที่จะแบบว่าไม่ให้เรา
เออ
ใช่
กลัวเขาขัดขืน
ใช่
ใช่ไหมอยากจะเอาให้อยู่หมัดอ่ะ
คือเราอยากได้ เราอยากได้เราอยากได้เราอยากมี
อืม
เราต้องการใช้แต่คือว่าเรา
ทำโดยที่ไม่ฟังใครจะทักท้วงอะไรเลย
ใช่เรามองไม่ออกไม่มีใครห้ามเราได้ไม่มีใครห้ามเราได้เลย
อืม อืม
แต่พอมาวันหนึ่งเรามองสะท้อนไปถึงอีกคนหนึ่งผมมานั่งคิดเหมือนแบบว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะทำเหมือนกับเราเขาทำเพราะอะไรมันก็เหมือนกับเราไง
อืม
เหมือนกับเราทำเพราะว่าเลี้ยงชีพตัวเอง
อืม
หาเลี้ยงครอบครัวบ้างอะไรบ้างใช่
เอาตัวเองรอดครอบครัวเรารอด
เหมือนกันก็เหมือนกับเขาเพราะว่าไม่มีใครอ่ะอยากเดินมาทางนี้หรอกหรือว่าไม่อยากทำอะไรผิดๆพวกนี้หรอกแต่คือว่าตอนนั้นแค่เราคิดไม่ได้เท่านั้นเองเราถึงแบบว่าเราถึงทำเรื่องเลวทรามอะไรพวกนี้มามากมายมหาศาล
อืม อืม อ่าฮะ
ประมาณนี้ผมก็เลยเปรียบว่าองคุลิมานก็เหมือนกันเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปถึงผมเมื่อก่อนผมก็เป็นคนไม่ดีคนหนึ่งเหมือนกันแต่พอวันหนึ่งมาถึงจุดที่ผมคิดได้ใช่ไหมผมก็รู้จักเปลี่ยนตัวเองเหมือนกันแล้วเราก็มานั่งทบทวนเรื่องเก่าๆว่า
อืม อืม
มันเลยมาเป็นแอลทุกวันนี้
ที่ผ่านมาแม่ง ที่ผ่านมาอะไรถูกอะไรผิดอันไหนคือสิ่งที่เราน่าจะทำมากกว่า
ก็เหมือนทำนองว่าที่ไปยิงเขาแต่ละครั้งแต่ละครั้งอ่ะก็เหมือนว่าองคุลิมานตัดนิ้วทีละคนทีละคนที่เขาโดยที่เขาไม่คิดอะไรถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ถามแกมั่งอะไรที่แกคิดว่าแกเหมือนองคุลิมาน
ผมขนลุกเลยเว้ย สำหรับผมชีวิตผมเนี่ยผมมันเป็นภาพจำที่แบบว่ามันติดอยู่ในหัวสมองจนทุกวันนี้นะแล้วติดอยู่ในใจทุกวันนี้แล้วก็ผมมองว่าน่าจะ ใกล้เคียงกับองคุลิมานเลยเพราะว่าเราย้อนมาตั้งแต่สมัยเรียนก่อนชีวิตผมสมัยเรียนเนี่ยเอาระดับประถมเลยนะมัธยมเนี่ยคือผมบอกว่าถือว่าเรียนเก่งได้เลย1 ถึง 5 1 2 3 4 5ประมาณนี้จะสอบได้ประมาณนี้แล้วถามว่า
โหสอบได้ 1-5 เลยเหรอ
ถูกต้องแล้วถามว่ามันเป็นทางฐานะครอบครัวเราไม่ดีหรอกเราไม่รู้นะตอนแรกคือเราเป็นเด็กดีเลยนะไม่เกเรไม่เรียนเก่งเรียนอะไรแล้วก็เราไปเจอในการที่แบบเราไปจำในตัวอย่างที่แม่งแบบว่า เฮ้ยแม่งต้องไถตังว่ะแม่งเอ้ยมากูต้องไถตังมันผู้หญิงถึงจะมองมากูต้องไถตังเพื่อนกูถึงจะต้องยอมอะไรเงี้ยกูต้องเกเรที่เพื่อนกูจะได้ต้องยอมรับกูจะต้องเป็นจุดเด่นอะไรเงี้ย
ผิด เฮ้ยมา5 บาทดิ
คือทำนองว่าคือกูแบบคนอื่นต้องมาเข้าหากูต้องมองว่ากูแบบเฟี้ยวเท่เราก็เลยเปลี่ยนจากภาพลักษณ์ตรงนั้นอ่ะกลายเป็นแบบเด็กที่แบบว่านิสัยไม่ดีไปเลย
อืม
แล้วจนเล่าจนพอเป็นนิสัยอย่างนั้นการเรียนก็ไม่เอาพอการเรียนไม่เอาออกมาปุ๊บทีนี้พอออกมาเจอสังคมก็เกี่ยวกับพวกแม่งอยากมีตังค์ขายยา
ใช่
ผู้ใหญ่เขาบอก
มันเริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อน
ผู้ใหญ่บอกมึงอยากมีตังค์เหรอขายแบบกูดิ ขายกูได้ตังค์อ้าวเปลี่ยนความคิดแล้วกูไม่เรียนแล้วกูขายกูต้องมีตังค์กูเลี้ยงกูได้ก็เลยทำมาตลอดแล้วจนก็เริ่มถลำลึกพอถลำลึกปุ๊บเนี่ยก็เริ่มไปใช้มันถูกไหมพอไปใช้มันเราก็เริ่มแบบความคิดความเป็นตัวเรามันไม่มีแล้วก็เริ่มมีการที่แบบว่าไม่เชื่อฟังพ่อแม่ไม่เข้าบ้านทีนี้พ่อแม่เนี่ยว่าอะไรเราอ่ะเราก็เริ่มเถียงแม่ตามใจเรา
อ่า
ส่วนพ่อเขาก็ไปขับแท็กซี่แล้วก็ไม่ค่อยที่จะอยู่กับเราเพราะว่าเขาจะไปขับกลางคืนคือถ้าพ่ออยู่บ้านเราจะไม่เราจะหาเรื่องออกลูกไปเรียนมั่งออกลูก ไปขายเรียงเบอร์มั่งอะไรเงี้ยเหมือนน้องว่าเราพยายามจะไม่อยู่บ้านเวลาพ่ออยู่แต่เวลาพ่อไม่อยู่เราก็จะเข้าบ้านเข้ามานี่เพื่อนนอนน็อกหรือว่าอะไรเงี้ยพอพ่อกลับมาแล้ววันนั้นพ่อกลับมาเหมือนเขาว่าเขาขับรถไม่ไหวกะกลางคืนเหมือนเขาเข้ามานอนเขาง่วงเข้ามาเจอเราสภาพที่เราแบบติดยางอมแงมอ่ะ
อ่า อ่า จ้าเอ๋พอดี
ใช่ติดยาแล้วสภาพแบบว่าแบบเอาตรงอะไรเหี้ยมาก
อืม
แล้วเขาก็ด่าเรา บอกไอ้ลูกเลวไอ้ลูกไม่รักดีมึงแม่งทำอย่างนี้ได้ไงอะไรไปไกลเลยนะอะไรเงี้ยแล้วเขาเหมือนจะลงไม้ลงมือกับเรา
อ่า
แล้วเราก็เถียงเขาบอกว่าแล้วคือเอาตรงเลยนะผมพูดตรงเลยว่าตอนนั้นอ่ะผมว่าเขากลับไป
อืม
ผมว่าเขาไม่ดีด่าเขาไปว่าเขาไปใช่แล้วพอการที่เราว่าเขาไม่ดีกลับไปเนี่ยเขาก็เริ่มลงไม้ลงมือเราพอลงไม้ลงมือเราปุ๊บเราก็สู้โดยตอนนั้นอะบาปบุญคุณโทษไม่สนแล้วคืออันนั้นคือ
อ๋อมีการมีด่าด้วย
สติ
คนคนนี้พ่อกูไม่สนแล้ว
มันเป็นเรื่องของยาด้วย
ใช่แล้วพอเขาตบเขาตีแม่เราก็ห้ามปุ๊บทีนี้เราค้ำคอพ่อเลย อันนี้ต้องขอพูดนะว่ามันไม่ดีนะไม่เรื่องไม่ดีคือผมค้ำคอพ่อปุ้มแล้วผมก็ยังง้าง แม่ผมก็ห้ามแม่ผมก็ผลักผมปุ้มทีนี้ผมก็ผลักแม่แล้วแม่ก็ไล่ผมไปไล่ไปแล้วพ่อคือพ่อก็ตกใจผมแล้วอะในการที่เราทำอย่างนี้แล้วผมก็วิ่งหนีออกไปจากบ้าน
อ่า ตอนนั้นเป็นครั้งแรกใช่ไหมที่เขาเห็นว่าแกแบบว่ามายุ่งเรื่องยาหรือว่าเสพอ่ะ
คือเป็นครั้งแรกที่คิดว่าเราอะไม่ถึงขนาดว่าติดหรือขนาดนี้
อืม
เพราะแม่ปกปิดตลอดลูกออกไปเล่นมั่งลูกออกไปเรียนลูกไปอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราไปโดดเรียนอยู่ตลอดแม่ก็จะไปตามอะไรเงี้ย
แต่ปกปิดไม่ให้พ่อรู้
ใช่
ใช่คือตอนนั้นเราคิดว่าเราแม่งเลวมาก เราคือมาคิดได้ตอนเนี้ยคือตอนนี้นะตอนนี้คือเราแล้วภาพจำมันก็ยังติดตาติดตึง
ใช่ภาพมันจะฝังใจภาพมันจะฝังใจอยู่
ใช่แล้วทุกวันนี้ผมก็พยายามที่จะ เรามันแก้ตัวไม่ได้นะแต่เราสามารถที่จะไม่รู้ว่าลึกๆแล้วเราก็ทำที่จะ
ถ่ายโทษ
ไถ่โทษเขา
ทุกวันนี้เราถ่ายโทษเขา
ใช่ใช่ใช่ในการที่เราเอาความดีทุกวันนี้ที่เราทำได้เท่าไหร่อ่ะเราก็จะไปแลกกับวันนั้นที่เราทำกันไป
เราสำนึกได้ วันที่เราทำผิดไป
นั่นแหละผมคิดว่ามันเหมือนว่าเนี่ยแหละคือเราคล้ายๆกับองคุลิมานเหมือนกันในการที่วันนั้นเรา
มาสำนึกได้ตอนหลัง
ใช่เราเกือบที่จะฆ่าพ่อเราไปเลยแต่เราเลือกที่จะวิ่งหนีไปนึกออกไหมแอล นั่นแหละ
ใช่ ถือว่าแบบว่าบาปโค้งนี่บาปใหญ่กว่าผมอีกนะ
ใช่
ว่า
แล้ว
โค้งบาปใหญ่กว่าผมอีกนะ
คือต้องบอกว่าผมไม่อยากจะเล่าเรื่องนี้จริงๆนะแต่พอพูดถึงองคุลิมาเนี่ยมันต้องเล่าอ่ะมันเป็นคล้ายๆผม
องคุลิมาน มันสะท้อนชีวิตเลย
ใช่เพราะผมรู้มาองคุลิมาเนี่ยจะถึงขนาดว่าจะทำแม่เขาเหมือนกัน
สะท้อนจริง ใช่ใช่ใช่
ผมก็เลยว่าชีวิตผมแม่งไม่ใช่
ให้เหมือนโดยตรง
เป็นนิ้วสุดท้ายแล้ว
แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นมาดูตรงนี้ตอนนี้นะผมกลับมาแล้วกลับมาเป็นคนที่เลี้ยงดูเขา
ก็เปรียบเทียบเหมือนองคุลิมาน
เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ ผมถึงบอกไงว่าอะไรไหมว่าองคุลิมาเนี่ยขนาดทำเลวร้ายหรือว่าอะไรมาขนาดไหนยังเป็นอรหันต์ได้เลยเพราะอะไรเพราะว่าคน
อืม อืมใช่
เพราะจิตใต้สำนึก
เราอ่ะ ใช่มันเคยทำผิดมาใช่ไหม
อืมอืม
มันก็สามารถเปลี่ยนกลับมาทำดีได้เหมือนกัน
ถึงจะช้ายังไงแต่ก็ถือว่าเปลี่ยนก็ยังทัน
ใช่ก็ยังทำได้อะไม่ใช่ว่าเราเลวแล้วเลวเล่าเลวเล่าเลวเล่าเลวอยู่งั้นใช่ป่ะล่ะ
ใช่ ใช่ใช่คือคนเนี่ยต้องบอกว่าผมเนี่ยลงไปเป็นองคุลิมานไปเลยนะถึงขนาดว่าผมไม่กล้าเล่าที่ไหนมาก่อนผมมาเล่าเนี่ยเพราะเพื่อองคุลิมานเลยเอาง่าย
แต่ถ้าหมดผมฟังนะเว้ยผมเป็นผู้ฟังนะเว้ยผมถ้าเป็นผมผู้ฟังส่วนตัวนะผมจะมองสะท้อนกลับว่าอะไรวะโหยแม่งไอ้โค้กมึงมาจุดนี้ได้ไงวะ จริงนะเว้ยผมจะมองแบบนี้นะเว้ยว่าอะไรที่ทำให้มึงเปลี่ยนวะอะไรคือจุดยึดเหนี่ยวของมึงวะ
ใช่ อืม
มึงเป็นอย่างนี้ได้ไงทั้งที่เมื่อก่อนมึงแม่งแบบโหมึงแม่งเหี้ยขนาดนี้เลยเหรอวะจริงป่ะ
เฮียเลย
ใช่
ของเราสามคนแต่ของเอ็กยังไม่รู้นะของเอ็กยังไม่รู้ของเราแบบว่าเฮ้ยวันหนึ่งมาถึงจุดเปลี่ยนอย่างนี้ไง
เฮียคือใช่ อืม
อะไรคือแรงจูงใจอะไรคือแรงผลักดัน
อ่า
แล้วอะไรคือเป็นที่พึ่งทางใจ
อ่าฮะใช่
ใช่ไหมก็เหมือนองคุลิมานเลยขอมดเอ็กซ์มั่งดีกว่าว่า
อืม
ก็ผมก็
อะไรที่เปรียบอะไรที่เปรียบอะไรที่เปรียบเหมือนองคุลิมานสำหรับแก
คล้ายๆกับโค้ก
นะ
ตอนนั้นก็สมัยเรียนก็เรียนมัธยมเนี่ยแหละก็ถ่ายตังเด็กนั่งเรียนกันถ่ายตังเพื่อที่จะออกจากบ้านมาก็ซึ่งทะเลาะกับพ่อเนี่ย
ทะเลาะกับพ่อเหมือนกัน
ทะเลาะกับพ่อก็ใช้ถ้อยคำหยาบคายกับพ่อแต่แล้วก็วิ่งหนีออกมาแล้วเราออกมาถึง2 ปีนะ
อ๋อแต่ของแกไม่ได้ลงไม้ลงมืออะไรใช่ไหม
ไม่ได้ลงไม้ลงมือแต่เถียงเราไม่ค่อยฟังใครแล้วตอนนั้นเราอยากใช้ชีวิตกับเพื่อนฝูงซึ่งเพื่อนไม่ผิดหรอกมันอยู่ที่ตัวเราแต่ตัวเราตอนนั้นน่ะเราต้องการที่จะมีต้องการที่อยากจะได้จากคนอื่นเขา
อ๋อ ก็ใกล้ๆกันนะ
ใกล้ๆกัน
ประมาณนั้น
ความรู้สึกนึกคิดใกล้ๆกัน
แต่ เราก็โดนออกจากโรงเรียนก็ไปอยู่รวมแก๊งอยู่หน้าโรงเรียนก็ถ่ายตังค์เขาวันละ5 บาท10 บาทมีอยู่วันหนึ่งผมถ่ายตังค์เขา5 บาทเขาไม่ให้ผมแต่ตัวผมเนี่ยพกมีดทุกวัน
อืม
เกเรนะพกมีดทุกวันมีดผ่าแตงผมพกทุกวัน
อืม
เงิน5 บาทเนี่ยเอาใช่ไหมโค้กใช่ไหม ผมฟันใช่คนนั้นทุกวันนี้ยังอยู่ห้อง ICU เลยทุกวันนี้พิการเลย
โอ้ย
นี่เป็นเรื่องจริงนะผมยังไม่เคยเล่าให้ใครฟังผมมันนึกขึ้นได้ตั้งแต่เห็นองคุลิมาลจะเข้ามาไหว้พระเนี่ย นะ ผมฟันเขาหน้าวัดลังบัว ทุกวันนี้คนตรงนั้นน่ะเป็นคนจากรูปร่างหน้าตาดีๆกลายเป็นคนพิการเลยหลังจากนั้นมาเราก็ทำทุกอย่างเหี้ยในแบบฉบับที่ใครสอนไม่เคยฟังใครเตือนเราไม่ฟัง
อือฮึ
ติดคุกเข้าแล้วเข้าออก จนมาถึงจุดเนี้ยหรือว่าจุดวันเนี้ยพอรอบเนี้ยที่ผมปล่อยออกมาผมได้คิดทบทวนหลายๆอย่าง
นะฮะ
มันทำให้คิดนู่นคิดนี่เหมือนกับว่าเรากับตัวตอนเนี้ยก็ยังทัน เราสู้มาเป็นคนใหม่มาและอะไรที่ไม่ดีที่เราทำกับเขาไว้เราก็เหมือนแผ่ทำบุญแผ่เมตตาเขามันทำให้เราคิดขึ้นได้แล้วมาเจอองคุลิมาเนี้ยมันก็เหมือนเปรียบกับตัวผมพอผมมาไหว้เนี่ย แอลพามาไหว้ผมก็เห็นทำให้เราคิดโอ้โห
อ้าวมันสะท้อนจริงๆนะ
แล้วคือผมเป็นนะภาพมันจะค่อยกอกลับมา
เอาใจจริงสะท้อน
กอมาในเหตุการณ์
ภาพเก่าๆมันกอกลับมา
ทุกเหตุการณ์มันจะเริ่มกอกลับมาในหัวเรา
ใช่
ผมเลยมีความเชื่ออย่างหนึ่งแล้วเวรกรรมอ่ะจริงๆแล้วอ่ะมันตามเราทันแล้วนะคือ
อืม
ใช่
อะไรรู้ไหมคือการที่เราเข้าไปติดคุก
อืม
ถูก
นี่คือเวรกรรมเลยเพราะอะไรไหมการที่เราเข้าไปติดคุกเนี่ย
อืม อืม
เราจะรู้เลยว่ามันทรมาน
อืม
มันลำบากมันสูญเสียทุกอย่างมันโหยหามันลำบากอ่ะ
เคยคิดไหมตอนโดนตีแล้วเคยคิดไหมกูไปขังซอยนั่นแหละ
คิดเลยเวรกรรม น่าเหมือนแบบว่าเวรกรรมมันตามทันเรามา
กูเคยทำเขามานี่หว่าแล้วภาพเก่าที่เราเคยทำเขาอะมันมาย้อนดูตัวเราไอ้เหี้ยมันกลับมาเข้าหาตัวกูหมดเลยนี่หว่าไอ้สิ่งที่เราเคยทำไป
ใช่ ใช่อ่ะอันนี้คือเรื่องราวของเราสามคนแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าเด็กรุ่นหลังอ่ะรุ่นน้องๆเราหรือว่ารุ่นเราหรือว่าอะไรเงี้ยบางคนอ่ะยังไม่รู้เลยว่าองคุลิมาลเนี่ยมาที่ไปเนี่ยเป็นมายังไง
อ๋อ ได้
แล้วเขามาทำอะไรถึงเด็กวัยรุ่นทุกคนนะอาจจะมองว่า อยู่ดีอยู่ดีก็เปรียบมามึงก็ไม่เหมือนองคุลิมาลเด็กบางคนไม่รู้ว่าองคุลิมาลคืออะไร
แล้วเด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยรู้ โอลิแมนคืออะไร
เพื่ออะไร
ถูกไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาเนี่ยผมขอคนที่สร้างองคุลิมาลที่จะหล่อหลอมวันนี้
ใช่
ได้
มาพูดประวัติขององคุลิมาลให้ฟังหน่อยว่าเพราะอะไรทำไมถึงจะต้องมีหล่อหลอมองคุลิมาลอยู่ในวัดไผ่ล้อม
มันไผ่ล้อม
เดี๋ยวหลวงพี่น้ำฝนมาเล่าให้เราฟังดีกว่า
มาเล่าให้ฟัง
แล้วมาดูว่าเราเนี่ยสามคนเนี่ย
ใครจะเหมือนเรากัน
ใครที่จะตรงกับพวกองคุลิมาลมากที่สุดแต่ถามว่าจริงๆแล้วมันเป็นองค์ประกอบหมดแหละ
อ่ะ ได้
โอเค
ไป
นี่นะตอนนี้เราก็อยู่กับหลวงพี่น้ำฝนซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมนะองค์ปัจจุบันนะครับผมนมัสการครับหลวงพี่
เจริญพรครับทุกท่านวันนี้มาทำอะไรกันบ้างเนี่ย
คือผมมากราบไหว้หลวงพ่อพูนก็คือแอลนัดมาครับหลวงพี่
วันหยุดก็เลยมาแอลชวนมาทำบุญ
ครับผมแล้วจังหวะว่าผมเห็นป้ายเขาบอกว่ามีพิธีหล่อทององคุลิมานทีนี้ผมไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนก็เลยแปลกใจแอลก็เลยบอกว่าหลวงพี่จะทำการหล่อองคุลิมานมา
ถือว่าฟ้าก็เปิดให้พวกเราได้มาเจอกันหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
ครับ
คือพระองคุลิมานเถระเนี่ยเป็นต้นแบบต้นฉบับแห่งการที่ใครก็แล้วแต่ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือเป็นต้นแบบต้นฉบับแห่งโจรกลับใจ พระองคุลิมานเนี่ยตั้งแต่สมัยพุทธกาล
ครับ
ก็คือตั้งแต่สมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีเรื่องราวขององคุลิมานั้นบังเกิดเป็นเรื่องราวที่เป็นการสอนคนได้อย่างดีเยี่ยมโดยเฉพาะคนที่ทำชั่วทำเลวนะกลับมาประพฤติตัวเป็นคนดีอย่างเฉกเช่นพระองคุลิมานเถระนั่นเองนะ
คือผมเป็นตัวแทนอยากจะถามว่าอย่างเด็กๆน้องๆวัยรุ่นหลังๆหรือว่ารุ่นผมเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยรายละเอียดของ
โอ้
พระองคุลิมานเนี่ยที่มาที่ไปเนี่ยเขาจุดเริ่มต้นเขาเป็นอะไร เขาถึงมาได้เป็นพระองคุลิมานในวันนี้
อ๋อ
ครับ
นี่แหละเป็นคำถามที่ดีมากแล้วตอนนี้ พุทธประวัติเนี่ย
ครับ
พวกเราชาวไทยโดยเด็กรุ่นหลังๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ลืมหมดแล้วครับและโดยเฉพาะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญในยุคโลกาวิวัฒน์เพราะว่าคนเนี่ยทำตัวชั่วทำตัวเลวเนี่ยมันเยอะแยะมากมายในสังคมประเทศไทยเราอยู่ทุกวันนี้ตั้งแต่ลูกด่าพ่อด่าแม่ตีพ่อตีแม่รวมไปถึงทำการเสพยาเสพติดวิ่งลักชิงวิ่งปล้นต่างๆนานาตีกันต่อยกันทะเลาะกันจนมีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลถึงกับติดคุกติดตารางไปเหล่านี้ก็คือสายองคุลิมาน
ครับ
เริ่มต้น แต่ลึกๆแล้วพระองคุลิมานเถระนั้นเริ่มต้นลึกๆแล้วท่านเป็นคนดีมากแล้วเกิดในตระกูลชั้นพราหมณ์ที่สูงส่งอยู่กับพระเจ้าปเสนทิโกศลก็คือเจ้าเป็นเจ้าครองเมืองนะครับและโดยเฉพาะพ่อเนี่ยเป็นถึงปุโรหิตคอยรับใช้ในพระมหากษัตริย์ ในแคว้นนั้นก็ไปทูลต่อพระเจ้าปเสนทิโกศลว่าลูกเขาเนี่ยและโดยเฉพาะพ่อเขาเนี่ยเป็นผู้ที่จับดูดวงอะไรเก่ง
โหราศาสตร์
สายพราหมณ์
ลูกชาย เกิดขึ้นมาเนี่ย ในดาวมหาโจร รู้ทันทีว่าองคุลิมานนั้นจะต้อง มีการเข่นฆ่ามนุษย์ในโอกาสต่อไปนี่รู้นะครับรู้ขึ้นมาจากนั้นเลย
ครับ
ก็ไปทูลพระเจ้าปเสนทิโกศลว่าเนี่ยจะทำยังไงจะฆ่าทิ้งเลยพ่อยอมตัดใจนะแต่พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยก็ด้วยความที่มีแต่ความเมตตาก็บอกอย่าไปฆ่าเขาเลย ก็เปลี่ยนมาเป็นการอบรมสั่งสอนนะครับให้ เข้าสู่ในการเรียนการสอนที่ดีเป็นคนฉลาดมากโดยเฉพาะองคุลิมานนั้นเมื่อสมัยยังเด็กเนี่ยก็เลยตั้งชื่อแก้เคล็ดชื่อว่า อหิงสกะแปลว่าผู้ไม่เบียดเบียนร่ำเรียนวิชาต่างๆนานาในสำนักตักกศิลาถือว่าอันดับหนึ่ง ในแคว้นแล้วในสมัยนั้น
คือเก่งมาก
ถูกต้องครับเก่งวิชาทุกอย่างทุกแขนงเก่งหมดอาจารย์สอนอะไรมาได้เก่งหมดทุกสิ่งทุกอย่างรับได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างจนเต็มพิกัดแล้วอย่างพวกเรานั่งอยู่3คนเป็นเพื่อนกันอ้าวเห็นคุณโค้กเก่ง ไอ้เพื่อน2คนเห็นโค้กเก่งกว่าเสร็จปุ๊บ L นะครับ แล้วก็เรา X ก็ไปทูลไปเท็จทูลครูบาอาจารย์ว่า โค้กเนี่ยต่อไปเนี่ยจะเก่งกว่าอาจารย์แล้วมันก็จะศิษย์คิดล้างครูแล้ว
ไปหลอก
ไปหลอกใส่ไฟด้วยความอิจฉาริษยา มันก็เกิดครูบาอาจารย์เมื่อฟังงั้นแทนที่จะ ใช้ความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาไม่ใช่กับเชื่อไอ้เจ้าศิษย์ เหล่านี้เลย
ที่แต่งเรื่องหลอก
ก็เลย แต่งเรื่องขึ้นมาหลอกว่า พระอหิงสกะเนี่ย คือจะพูดง่ายว่าจะต่อไปเนี่ยจะเก่งกว่าอาจารย์แล้วจะไอ้นั่นแล้วคุมอาจารย์อาจารย์ไม่ได้แล้ว
จะล้างครู
จะล้างครูแล้วกลายเป็นงั้นก็เลยตัดสินใจจะคั้นอยู่ๆก็จะไปฆ่าอหิงสกะเองมันก็ดูไอ้นั่นไปก็เลยใช้เล่เพทุบายบอกอหิงสกะว่าถ้าจะสำเร็จวิชาชั้นสุดยอดจะต้องไปฆ่าคนให้ได้ 1,000 คน
คำพูดนี้ก็คือออกมาจากอาจารย์
อาจารย์และด้วยศิษย์ที่มีความกตัญญูไม่ใครอยากทำไหมอยู่ดีๆไปอยู่ๆจะไปฆ่าคนนู้นคนนี้มีใครอยากทำไหมไม่มีครับพอไม่มีใครก็อยากจะไปทำหรอกครับอยู่ๆจะไปฆ่าให้ไปฆ่าคนนู้นโดยที่ไม่รู้จักกันเลยแต่ด้วยความที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นวิชามันเหมือนกับเข้าสู่เขาเรียกว่าฝึกงานแล้วถ้าคุณไม่ฝึกวิชานี้ก็จะไม่จบประมาณนั้น
ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือว่าหลอกองคุลิมานให้ทำ
ประมาณนั้น ตอนแรกก็สองจิตสองใจจะเอาไงดีจนเริ่ม รายแรกจบด้วยความที่ก็กล้ากลัวไปแล้วคิดไหมครับพอรายที่สองรายที่สามมันก็ย่ามใจย่ามใจจนพูดง่ายจากคนดีแล้วมันก็ขาดสติไปแล้วครับวันๆก็คิดใครมาพวกก็จะฆ่าแล้วเนี่ยมีหนำซ้ำกองทัพทหารของพระเจ้าประเสนทิโกศลเนี่ยและเมืองแคว้นใกล้ๆเคียงเตรียมจะไปตามจับตามฆ่ากองทัพเป็นพันๆคนยังตามหาอหิงสกะโจรร้ายไม่ได้ก็ฆ่าไปฆ่าไปฆ่าไปไม่มีใครกล้ามาเข้าคิดสภาพดูครับว่าเขาจะมีวิชาอาคมแค่ไหน
แล้วการฆ่านี่เขาก็ต้องตัดนิ้วทุกคน
นั่นนะครับเริ่มโดยการที่อาจารย์เขาบอกว่าเมื่อฆ่าแล้วจะนับต้องนับให้ได้ 1,000 ให้เป๊ะก็โดยการให้รู้เป็นสัญลักษณ์
เอานิ้วมาแขวนคอไว้
ถูกต้องนั่นเอง
ฆ่าคนแรกกับคนที่หนึ่ง
เพื่อเป็นหลักฐาน
ใช่ ถูกต้องครับ
เตือนความจำตัวเอง
นั่นแหละแล้วหลังจากนั้นก็ฆ่าฆ่าฆ่าไปจนนั่นอย่างที่บอกจะครบทั้งพ่อและแม่โดยเฉพาะแม่ของอหิงสกะก็เดินออกตามลูกเพื่อจะต้องการจะไปให้ลูกหยุดทำในการทั้งปวงหารู้ไหมว่าแม่เนี่ยจะเป็นรายที่
ฮะ
1,000 ในวันนั้น
อืม
ญาณบารมีทราบถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโอ้โหจะทำอนันตริยกรรมยิ่งใหญ่แล้วก็คือการฆ่าผู้มีพระคุณของตัวเองก็คือแม่ ในวันนั้นอหิงสกะเดินทางมาเจอแม่มาทางนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเดินทางมาทางนี้แต่ที่ตอนแรกอหิงสกะเตรียมจะเดินทางที่จะไปฆ่าแม่ตัวเองแล้วแต่พอไปเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เบนความเห็นใจเดินตามไปเดินเริ่มจากเดินพุทธเจ้าก็เดินไปเดินไปเดินไปอหิงสกะเดินเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนวิ่งเฮ้ยทำไมไม่ตามไม่ทันองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ตะโกนเรียกสัพพนะสัพพนะหยุดหยุดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เดินไปเบาๆเดินไปเบาๆอหิงสกะวิ่งจนหอบและจนหมดแรงแล้วจนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่าเราหยุดแล้วไงอหิงสกะบอกหยุดที่ไหนยังเห็นเดินอยู่เลยเราวิ่งตามไม่ทันวิ่งตามไม่ทันองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็หันมาอีกก็บอกว่าเราหยุดแล้วหยุดซึ่งการกระทำความชั่วทั้งปวงมันทำแต่คุณงามความดีเท่านั้นเองนะครับอาวุธของพุทธเจ้ามีอยู่แค่นั้นจริงๆองค์อหิงสกะนั้นเมื่อได้ฟังพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพูดแค่ประโยคแค่นี้ถึงกับเข่าทรุดอย่าลืมนะครับระหว่างนั้นน่ะพอคนเราเริ่มจากหนึ่งการประมาทฆ่าศพแรกเอามาร้อยศพที่สองเริ่มแล้วเริ่มจากการประมาทจนมันเป็นการเคยชินแล้วชิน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 ไปเรื่อยจนสติก็เริ่มจะแตกไปแล้วไม่มีใครไปหยุดได้จนมาเจอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำไมองคุลิมานแค่คำพูดขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นถึงกับเข่าทรุดนี่คือสิ่งที่ความเป็นมาถึงกับการที่อหิงสกะนั้นต้องขอปวารณาตัวขอบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์โดยมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นผู้บวชให้
อืม
บูชา
อืม
ยังไม่จบแค่นี้ครับ
ครับ
พอหลังจากบวชแล้วเนี่ยองคุลิมานเนี่ยก็สำนึกผิดเป็นพระองคุลิมานแล้วออกทำกิจของสงฆ์เริ่มตั้งแต่ทำวัดสวดมนต์เดินบิณฑบาตโยมเชื่อหรือไม่ครับว่าเดินบิณฑบาตชาวบ้านเห็นมาเห็นพระองค์อื่นเดินมาก็ใส่กันใช่ไหมแต่พอพระองคุลิมานเดินมา
ครับ
เปลี่ยนจากข้าวเปลี่ยนจากน้ำกลายเป็นหิน
อืม
กลายเป็นไม้หินเฟี้ยงไปที่หัวองค์พระองคุลิมานไม้ไปไล่ตีองคุลิมานถ้าเป็น ก่อนหน้านั้น
ฆ่าเลย
ฆ่าแน่
ถูกต้องไหม
อืม
แต่นี่ด้วยดวงตาเห็นธรรมดวงตาเห็นธรรมแล้วยอมรับกรรมที่เรา ได้สร้างไว้ ถือว่าพระองคุลิมานท่านถือว่าแค่นี้ยังน้อยนิดกับการที่ฆ่าคนไป900กว่าคน
อืม
จะร่วมพันคน
ครับ
จะเป็นอะไรไปถึงแม้เขาจะฆ่าเราให้ตายเราก็ยอมเพราะว่าเรารับวิบากกรรม หลังจากนั้นชาวบ้านต่างๆนานาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไปพูดให้กับพวกชาวบ้านจนรู้แล้วว่าองคุลิมานกลับตัวกลับใจเพราะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างสังคมต่างๆนานาก็ให้อภัย พระองคุลิมานจนประพฤติปฏิบัติธรรมตามรอยแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์
อื ช่วงที่
ฮะ
หลวงพ่อพูดมาเนี่ยคือเราย้อนคิดถึงตัวเอง
ฮะ
ตัวเอง
ฮะ
เหมือนเรากลับตัวได้ทุกวันเนี้ย
มันเหมือนแค่ ใช่คือเราทำ
แต่เราไม่ถึงขั้นไปพระอรหันต์แค่นี้สำหรับเราก็
อ่ะฮะ
โอ
ดีมาก้แล้ว
ไม่ต้องครับอย่างพวกคุณเนี่ย โดยเฉพาะแอลเห็นมาโดยตลอด กี่ปีนะเนี่ย
นานแล้วหลวงพี่
หลายปีครับ
10 ปีได้
มาบวชอยู่ที่วัด แล้วเชื่อไหมครับตอนที่มาบวชบอกเอ้ยจะรีบสึกไปไหนถามดูได้เลยว่าบอกจริงไหม
ใช่
มาขอลาจะสึกอาตมาห้ามแล้วอย่าสึกจะสึกไปไหนจะรีบไปไหนเสร็จปุ๊บพอออกไปปุ๊บก็เรียบร้อยเลย
เกมเลยถ้าฟังหลวงพี่วันนั้นนะไม่โดนจับหรอกแต่ตอนนั้นก็อย่างที่บอกอะอย่างที่เล่าให้ฟังในตอนแรกใช่ป่ะเรา
ฮะ
ใครห้ามใครอะไร
ไม่เชื่อ
ก็เหมือน
ไม่ฟัง
องคุลิมานก็คือตรงนั้นคือตอนนั้นคือใครห้ามก็ไม่ฟัง
ไม่ฟังฮะ
ตัวเราเอง
นี่คุณเอ็กเกมไม่ว่าพาเจ้าว่าจะเกมไปด้วย
บาปหนักกว่าองคุลิมาลอีก
เรื่องจริงเลยครับกลายว่านี่กลายเป็นเครือข่ายเดียวกันเลย
เขาบอกว่าเราบอกว่าหลวงพี่น้ำฝนเป็นหัวหน้าแก๊งโอรส
หัวหน้าแก๊งโอรสใช่ข่าวมาถึงขนาดนั้น
คือนี่ด้วยความเขาเริ่มใส่ศรัทธามาขอบวชเองนะเราก็อนุญาตให้บวชเพราะว่าอย่างที่บอกคำว่าโจรกลับใจนั่นแหละครับและโดยเฉพาะที่วัดไผ่ล้อมเห็นไหมเดี๋ยวนี้วัดไผ่ล้อมเนี่ยเป็นศูนย์รวมแห่งโจรกลับใจจริงๆฮะ
ครับ
ญาติโยมทั้งหลายครับทุกคนที่ผ่านความชั่วความเลวมาบางทีหน้ามืดมืดการดำเนินชีวิตมืดหมดตีบตันหมดไม่รู้จะไปตั้งหลักตรงไหนวัดไผ่ล้อมยินดีให้เป็นศูนย์รวมในการตั้งหลัก
ผมก็อยากจะฝากถึงสายโจรกลับใจอย่างพวกเราอ่ะมีเยอะมากผมเชื่อเหลือเกินว่า
นะ
ในประเทศไทยเรามีเยอะที่เป็นอย่างพวกเราที่เคยเป็นโจรแล้วกลับใจเป็นคนดีหาเลี้ยงครอบครัว
อืม
อยู่กับปัจจุบันอย่างมีความสุขช่วยมารวมพลังกันมาหล่อหลอมกันให้มาอยู่ในองค์ ถ้าพูดตรงๆนี่พระองคุลิมานเถระถูกไหมฮะนี่
คุลิมาน จริงๆนะครับและย้ำนะครับไม่ได้เสียเงินนะครับ
ครับ
คุณมาเขียนแค่คุณมาเขียนนั่นน่ะคุณก็ มันเหมือนกับได้พลังจากพระองคุลิมานเถระแล้ว
กลับใจมาร่วมกันกลับ
ฮะ
นะฮะ
ใจมาร่วมกันกลับใจ
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ครับผมขอเวลาอีกรอบครับหลวงพ่อ
ฮะ ครับ
เวลาวันที่
วันอาทิตย์ที่
เราจะทำพิธี
12 มิถุนายน
ครับ
เวลา 17:45 น.เป็นเวลาที่พระองคุลิมานเถระจะลงมาสถิตจุติอยู่ณผืนแผ่นดินไทยหนึ่งในโลกในวันนั้นโดยคณะสงฆ์หมู่ใหญ่จะทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกับปวัตนสูตรและก็ทำพิธีเท
สำหรับ คลิปนี้นะต้องขอขอบคุณหลวงพี่น้ำฝนนะฮะที่มาให้ความรู้นะครับแล้วก็ไขข้อทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับพระองคุลิมานของเรานะสำหรับ
ครับ ฮะ
EP นี้นะครับผมก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะฝากแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะฮะแล้วก็อยากจะให้แชร์ไปถึงพวกโจรกลับใจที่อยู่ทั่วสารทิศมาเป็นหนึ่งในส่วนร่วมกับพิธีครั้งนี้นะครับโอเคครับสำหรับ EP นี้หลวงพี่น้ำฝนนะครับแล้วก็ผม
ครับ
L บท X ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เจริญพร
นมัสการครับ